สลากิรตินวัฒนาหรือว่าหนูเอลก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปนาน เพราะ เรียนเรียนพิเศษ ทั้งซัมเมอร์เลยก็ไม่ได้ทำซัมเมอร์หรอก ก็เพิ่งมีเวลามาทำคลิปตอนนี้ แต่ว่าความจริงมีเวลานานแล้วแต่ คิดไอเดียคิดไม่ออก ก็วันนี้จะมาทำการ โชว์กิน มันไม่เรียกว่า ASMR ไม่ได้เพราะมันไม่มีไมค์เราไม่มีไมค์ ก็ไม่ติดไฟไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ถามว่าคืออะไรก็คือมันจะเป็นสลามกินได้หยุด ยืดยืดยืด การทำนี่ก็คือ ไม่ได้ยากมากเลยนะ อันนี้อันนี้ทำเองนะเนี่ยทำเอง นี่ทำเองเลยก็ เหนียว เป็นก้อนเลย สีแดงแดง ยืดยืด ก็ มาฟังเสียงกินกัน อืม เหนียวเหนียวอ่ะ น้ำเหนียวหวานหวานยืดยืด อร่อยอร่อย อะ เดี๋ยว ตอนแรกตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะทำไม่จะทำไม่สำเร็จแต่ว่า สำเร็จมากก็คือเหนียวมากเลยเออเออ แต่ว่าถ้าใครอยากไอ้ถ้าใครอยาก รู้ recipe อยากรู้การทำก็ มันใช้ แป้งมันแป้งมันเลยนะแป้งมัน <laughs> แป้งมันน้ำ น้ำแดงหรือน้ำอะไรก็ได้น้ำแบบน้ำแดง ฮาร์บอยแบบไหนก็ได้แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ไฟแล้วก็ หม้อ <laughs> ก็ ก็การก็บอกการทำก็น่าจะต้อง ไปหาเองแต่ว่า ทางนี้ เออ ก็วันนี้มาในธีมสีชมพูเนี่ย เสื้อชมพู สลามชมพู ทุกอย่างชมพู เกิดแต่ว่าหลัง แต่ว่าข้างหลังมันสีฟ้า ข้างหลังเป็นสีฟ้าก็ ตีธีมชมพูฟ้า อืม ก็คือมันเหนียวมากเลย แต่ว่ามียังมีเป็นแบบก้อนแป้งมันอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องกินก้อนนั้นก็พอ อืมเนียมๆอันนี้ใส่น้ำตาลน้อยเพราะ มันจะหวานเกินไป แล้วก็ไม่เหมือนสลามจริงเลยเพราะแบบมันมันเหนียวมันยืด แล้วนี่ความเหนียวมัน เออ อืม ติดผมไหมเนี่ย อืม เออ อย่าติดนะ เนี่ย ต่อไปนี้ก็ก็จะเล่นกับมันละ ไม่กินละเล่นละ เห็นไหมมันเป็นก้อนๆอ่ะเป็นแป้งมันที่ยังไม่ได้ละลายมันไม่เป็นไร ต่อไปนี้ต่อไปนี้พวกเราจะทำเสียงตึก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 เสียง ASMR ตึกตึกตึกต่อไปนี้ It sucks. กังวลว่าจะหกมาก โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอยู่ด้านล่างด้วยถึงจะไม่พลาดคลิปใหม่ แต่ไปไปน้ำนั้นขอให้ทุกคนมี summer ที่โอเคโอเคแล้ว ไม่น่าเบื่อ เพราะมันหกใส่เสื้อแล้วเนี่ย <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบาย